เป็นของระเบียบกับปฐมใส่กันกับว่าคักแล้ว วัดบริชิตาติเขามาเลิกปะนี่รอบนี้เป็นของระเบียบวาทะศิลป์และกระใจเกินร้อยพี่น้องในมวลน้ำกันสองทีมสองวงสองคณะ
มีน้ำซ้ำในเบื้องแอนอรดีพร้อมตัวเป็นสดๆตอนนี้มารอพี่รอน้องอยู่หลังเวทีเรียบร้อยแล้ว
นะค่ะ
ย่างกายข่อยว่าหันผู้งามผู้งาม
ดอกแมวเป่าบางทีสิลูกน้ำโมบ่จ้ะ โอ้เท่าเมียก่อนเท่าเมียก่อนเอาแม่เนาะอีกจะลอยจังไป
ว่าเศร้าเมียจังไดเต้นแต่เขาเกินลมหนาวพุ่น
ไปถ้าคุณส่งสัญญาณมาแล้ว
เอาส่งสัญญาณมาแล้วขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆอีกไปพบกันที่เวทีหมอลำใจเกินร้อยสำหรับระเบียบวาทะศิลป์เอาไว้ตรงนี้ขอบพระคุณค่ะ
หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทีมตลกทั้งสองคณะนะครับผมมนซืนกันต่อจากหมอลำใจเกินร้อยศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามเอกลักษณ์ลำเลือกตะกอนทำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยปีที่9โดยการนำทีมงานของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยสิริชัยร่วมกับคุณแอนอรดีค่ำคืนวันนี้มอบความสุขความเรื่นกับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำใจเกินร้อยพร้อมทุกระบบพร้อมทุกมิติที่จะมอบความสุขให้กับบันเทิงกับพี่น้องนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจากบ้านเลขที่111บ้านโนนสแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนี่คือถิ่นฐานบ้านเกิดถิ่นกำเนิดทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำเข้าสู่บรรยากาศความสุขความบันเทิงนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเชิญครับ
ทุกท่านที่เคารพครับในค่ำคืนอันแสนวิเศษนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พร้อมทั้งน้อมรำลึกถึงคุณของแผ่นดินและหลักธรรมคำสอนอันประเสริฐในพระพุทธศาสนาที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยมาช้านาน พี่น้องที่รักทุกท่านคณะหมอลำใจเกินร้อยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาพวกเราได้รับความรักความเมตตาและแรงสนับสนุนจากทุกท่านอย่างล้นหลามจนทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้อย่างสง่างาม มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกท่านท่านคือแสงสว่างในชีวิตของพวกเราเปรียบดั่งดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างในยามรุ่งอรุณให้พลังและความหวังแก่พวกเราในทุกย่างก้าวความรักและกำลังใจของท่านคือพลังที่ทำให้คณะหมอลำใจเกินร้อยได้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคจนสามารถครองใจผู้คนทั่วทั้งประเทศ ในปีที่ 9 นี้ พวกเราขอตั้งปณิธานว่าจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบแทนความรักของทุกท่าน เราจะร่วมกันสร้างแสงแรกของวันใหม่ ให้วงการหมอลำของไทย ด้วยการผสมผสานศิลปะดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย เพื่อสืบสานและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทย พี่น้องที่รักทุกท่าน ขอเชิญท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหมอลำไทยไปด้วยกัน ตลอดทุกงานการแสดงในฤดูกาลนี้ เราสัญญาว่าจะมอบความสุข ความบันเทิง และความประทับใจให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่เกินร้อย และบัดนี้ขอเชิญทุกท่าน ดื่มด่ำไปกับการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย ในค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์นี้
ณดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ยังมีโบราณสถานอันเรืองรอง ชื่อว่า เป็นศาสนสถาน บูชาองค์พระศิวะมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงส่งที่สุดในศาสนาฮินดู โดยจำลองดุจดั่งทิพย์วิมาน ที่ประทับพระศิวะบนเทือกเขาไกรลาส ปราสาทเขาพนมรุ้ง เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ มีหนึ่งเดียวในโลก คือปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่องประตูทั้ง15ประตู และเชื่อกันว่า ผู้ใดได้พบเจอกับปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่อง15ประตูปราสาท ซึ่งเปรียบดังแสงที่ชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และนำพาความรุ่งโอมนมัสสิวายะ ขอพรบารมี ขององค์พระศิวะมหาเทพจงดลบันดาลให้มวลมหาประชาท่านทั้งหลายจงประสบในความสุขสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด โอม ก่อนประนมดุจดวงปทุม คีรินทรวาดฟอนหน่วยนา ถวายเจ้า องค์ศิวา เอ๋ยดอกปทุม ผู้ทรงฤทธา บารมี ผู้มิ่งศรี บวร ชานานตราบสมัย บูชา วนาองค์พนมรุ้งนามเรียกขานศาสนาสถานขอ ขยมจรี แววเสียงลอยลมมวลขยมบูชามหาศิวาลัยนพไมย ราชเนินนานนาทีอัญชุลีเสียงที่สาคเนพนมรุ้งบุญเพียงทดอยบูชาอาศิรนันตังธรรมพระพรหมบุญญาองค์มหาพระศิวามหาบารมีข้าน้องอัญชุลี ว่าขอ ให้วอ
พวงขยมจะเรียงส่งเสียง สรรเสริญสำเนียงวอนขอ พระศิวะเจ้า ผู้แฝงเงาฤทธา พาเรือพนมรุ้งคุ้มภัย พวงหาประน้องพรชัย ทำไมแด่พระไทยที่แสนศรัทธา ใจเกินร้อย บรรดา มวลจะเรียกพยมบูชา ขอจงช่วยรักษา ประชาขอจงสุขสถานร่มเย็น นำทีบย้ายพระกรขึ้นลง จงสมประสงค์บูชาลงให้สมหมายขอลำใจเกินร้อยทั่วทั้งงานทั้งหญิงชายต่างมาตามบูชาดำรง ดวงแก้วแพรวใสพราวมณีช่างสุดสีบารมีแพร่จำลานทั่วจิตมันทำไมแม้เราเรียงรายขอมาตามสมฤทัยใจวันนี้ขอมาตามสมฤทัยใจ วันนี้ สุดลางเสียงที่ขึ้นเกษาโสธรคำพานเดชานาชื่นชม การแสดงวันนี้ให้เราได้บรรเลงสม สุดอารมณ์สมหมายทั้งหญิงชาย ที่มาตายบูชาพนมรุ้ง ปราสาทดำรงที่